คลิปนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการสร้าง คิว อาร์ Code จากลิงก์ iShopping ของเรานะครับ เพื่อนำไปแปะบนรูปภาพ หรือตามสื่อต่างๆนะครับ ที่เพื่อที่ว่าให้ลูกค้าสแกนได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยโปรแกรมแอป Canva นี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่โปรแกรมแอปของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเราก็มาดูที่โปรเจกต์ของเราก่อนกรณีที่เรามีรูปภาพอยู่แล้วนะครับ ที่เราแต่งไว้แล้วเนาะ แตะเข้าไปครับ ทีนี้สมมุติว่าเราจะเอาภาพนี้ไปใส่ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ พอเราเตรียมภาพของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามาแตะที่เครื่องหมายบวกนี้ครับ ซ้ายมือข้างล่าง แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า คิว อาร์ Code เลื่อนไป นี่ฮะ รับรหัส คิว อาร์ Code ครับ แตะเข้าไปครับ แตะเข้าไปตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ ทีนี้เราก็นำลิงก์จาก iShopping หรือลิงก์ YouTube ลิงก์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราอยากต้องการมาสร้าง คิว อาร์ Code เราก็ไปนำลิงก์นั้นมา จริงๆ เราต้องเตรียมลิงก์ก่อนนะครับ ในที่นี้เราขอย่อไปก่อนฟึบ เราก็ไปเอาลิงก์จาก iShopping ของเรานะครับ ที่ให้มันตรงกับสินค้าที่เราอยากจะขายอะเนาะ เราก็เข้าสู่ระบบของเราก่อนเนาะ โอเค เราเข้าสู่ระบบเสร็จปั๊บ เราก็มาตรงนี้เลยครับ จริงๆมันเตรียมก่อนหน้านี้ได้นะ แตะเข้าไปที่ลิงก์ iShopping แล้วก็แตะที่ iShopping ตรงนี้ครับ เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็มาเลือกดูว่าสินค้าเราจะเอาตัวไหนไปแปะนะครับ ให้มันเหมาะกับรูปภาพของเราเนาะ ผมยกตัวอย่าง อ่า สมมุติเราขายอยากขายขวดเดียว แล้วก็เอา copy link นี้ไป หรือจะเอาชุดเล็กชุดใหญ่เราเลือกไปนะครับ ตามนี้นะ ถ้าตามตัวอย่างมันมีนะครับ สมมุติเราจะเอาขายขวดนึงนะครับเราก็ copy link ตรงนี้ครับ กด copy ครับ ให้มันขึ้นแบบ success แบบนี้นะ เรียบร้อย เรากด copy link เสร็จปุ๊บ เราก็ย่อปิดหน้าต่างนี้เราไปนะครับ หลังจากนั้นกลับมาที่นี่ก่อน Canva เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยหน้านี้มันยังอยู่นะ หลังจากที่เรา copy link มาแล้ว แล้วก็แตะที่ตรงช่องว่างที่เขาบอกว่าใส่ ยู อาร์ แอล นี่ครับ แตะปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าวางครับ เห็นไหมครับ พอวางเสร็จปุ๊บ ลิงก์ก็จะลงมาอยู่ในนี้แล้วหลังจากนั้นเรากดสร้าง คิว อาร์ เนี่ยนะครับ ตรงสีม่วงๆนี้ กดเลยครับ ปุ๊บ เรียบร้อย เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งมาที่รูปภาพนี้แล้ว เราก็ย่อลงนิดนึงนะฮะ เนี่ย ชึบ ใส่ก็อย่าทับนะครับ อันนี้ผมแค่ทำตัวอย่างเฉยๆ สมมติเราจะพิมพ์ข้อความบอกเขาสักนิดนึงก็ได้นะครับ ฟึบ แตะข้อความเข้าไปครับ นี่ ตรงนี้ สมมติเราพิมพ์คำว่าสแกนเพื่อสั่งซื้อ เราก็แจ้งเข้าไปนิดนึง แล้วก็ขยับมาตรงนี้ แป๊บหนึ่ง เลือกฟอนต์ให้มันตัวหนาๆหน่อยครับ ฟึบ โอเค นี่ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็กดบันทึกครับ กดแชร์ตรงนี้นะ ฟึบ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ แต่ถ้ามันมีบันทึกก็บันทึกตรงนี้เลยนะ แต่ที่ที่มันไม่มีเพราะว่าเราทำเป็นไฟล์วิดีโอนะอันนี้ แต่เพียงแต่ว่าถ้ามีตรงนี้ให้บันทึกเราก็บันทึกตรงนี้เลย แต่นี้เรากดปุ่มแชร์นี่ครับ กดปุ๊บ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ เป็นเปลี่ยนตรงนี้ด้วยให้เป็นภาพนะครับ แต่จะเป็นภาพเป็นวิดีโอได้หมดนะ อันนี้กรณีนี้ผมจะเอาออกเป็นภาพนะครับ แล้วก็มาใส่เป็น JPEG ถ้าเป็น เอ็ม พี สี่ แบบนี้ ถ้าเป็น เอ็ม พี สี่ แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น JPEG ครับปึ๊บ ตรงนี้นะ เจ พี จี ตัวบนเลย เป็นสัญลักษณ์รูปภูเขานี่นะครับ แตะเข้าไป พอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเราทำไว้หลายหน้าให้มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีหน้าเดียวมันก็จะขึ้นหน้าเดียวนะครับ เราก็เลือกว่าหน้าปัจจุบัน โอเค เราเลือก หน้าปัจจุบันหนึ่งหน้า เสร็จแล้วปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อย ปิดตรงนี้ไปครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว ปิดครับ พอปิดเสร็จปุ๊บ ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่ามันบันทึกไปที่คลังรูปภาพในเครื่องเราจริงไหม ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็ไปดูที่รูปภาพครับ แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปลองเลื่อนดูล่างสุด เห็นไหมครับ นี่มาแล้ว เราก็เอาไปนำโพสต์ตามสื่อได้แล้ว สมมุติว่าเราไปโพสต์ที่ Facebook หรือตาม ไลน์ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าลูกค้าเขาเห็น เขาสแกนนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าลิงก์เลยนะครับ ดูดีๆนะ ลองดูนะครับ อันนี้กรณีเราเข้า ไลน์ เนาะ พอเราเข้าไปที่ ไลน์ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะสแกนมันใช่ไหมครับ เราลองดูนะ สแกนปึ๊บ แตะที่สแกนเมื่อกี้ อันนี้กรณีเราเราเทสเองนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเขาก็ใช้มือถือส่องไปเลยนะครับ เรากดไปที่รูปภาพเราเมื่อกี้ครับ กดตรงนี้ ปึ๊บ ดูนะครับ มันก็จะพาไปที่การสั่งซื้อในระบบเลยเรียบร้อย โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการสร้าง คิว อาร์ Code จากลิงก์ iShopping ของเรานะครับ